เพิ่นจะมาเบิ่งผัก แหน่ผักนะลูกแหน่ ผักกาด
ผักก็มีอยู่
เจ้าก็มีอยู่บ่ อ้าว ปึกมาวันนี้เห็นหลานสาวเฮ้ยพี่น้องพู้น ตามป้ามาจะทอดพี่
วิ่ง
ว้าย
วิ่งไหน
ลูกอุ้มไป
มา โอ้ บ่ไปได้ ติดเลย
เอาไปลูกกันเลย ลูกอุ้มไป เอา
อันนี้กะดินงามซ้ำ อันนี้กะมาตะปอตู้อีกแล้ว แล้วกะไปน้ำโขงนำ
เอ้ยเนาะ เอา จะมาไผ จะมาอยู่ไสนี่นะ
มาอยู่นำพ่อตู้
มาอยู่นำพ่อตู้ มารอถ่าพ่อจ้ะ
มารอถ่าพ่อ แล้วก็ไปน้ำโขงเลย
โอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ให้สาวน้อยเปิดคลิปจักเว้าอีหยังเนาะ วันนี้ก็ระวังรอพ่อให้พี่น้อง พาไอเบลย่างเล่นก่อน เข้าไปได้เดินไปได้ดูเอ้ยนี่ เข้าไปเฮ็ดหยังอะนะ อยากเข้า ดินแท้เด้เนาะ กว้างแท้นี่ งามเนาะ ดินงามเนาะ
เข้าบ้านไหม ปีนเอาด้วย
ปีนเอาเลย อ้าว แม่ย่านเพิ่นฮ้ายเลยนี่
บ่ฮ้าย
บ่ฮ้ายบ่ เจ้าโหนเจ้าเพิ่นบ่ฮ้ายดอก
บ่ฮ้าย
บ่ฮ้าย
ไปนะ
หืม
ไปนะ คนที่อยู่พุ่นนะ คนอื่นนะ
เอิ้นใช่เหรอ เพิ่นอยู่สวนเพิ่นพุ่นน่ะ เพิ่นปลูกหมากพริกหมากพายเนาะ ไปเบิ่งบ่ปะ
ไป ไป ถามเลย ถามเลย ไป
ไป มานี่ไอเบลพาเลาะ มีแต่ฮั้วเนาะ บัดนี้เนาะ
ไป
มานี่มีแต่ฮั้ว
แม่
โดย
ย่างเข้าขึ้นไปตรงนี้
แล้วได้ผมไปเบิ่งเพิ่นได้ใกล้ๆเองก็ได้นะบ่
ไป
ไปถามเลย ถามเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ นี่ไอเบลพาเลาะบ่ดุ ระวังเตะไม้ล้มเด้อ เพิ่นก็ได้เฮ็ดฮั้วกันเนาะพี่น้องเอ้ย ว้าเจ้า มีแต่หมากพริกพายแท้นี่ มะเขือไว้พี่น้องเอ้ย อ้าว งามจังเนาะ อ้าว พู้นน่ะ โอ้ มะเขืองามแท้นี่ เอ้ย สวัสดีเด้อ ว้า หมากพริกหมากพายของปลูกของพัง มะเขือก็งามแท้ มะเขือยังใหญ่แท้เนาะ เออ ลูก <laughs> ไหนผักนะลูกไหน ผักกาด
ผักก็มีอยู่
เจ้าก็มีอยู่บ่
แม่ปลูกอยู่บ่
ปลูกอยู่
หมากพริกก็งามซ้ำเนาะ ส่ำใดสิขายบาดนี้ มาเบิ่งสวนผักสวนหญ้าให้พี่น้องน่ะ เดิ่นเพิ่นปลูกหยังก็ขึ้น
เอาสิเข้าข้างในล่ะ
ว่าได้ข่าวแล้วลูกมาซองเบิ่งนี่ละ
เอาเจ้าก็เข้าทุ่งพุ่น
โอ้ ว่าได้ข่าวลูก
เข้ารถ
เห็นบ่เอื้อย เดิ่นกว้างเนาะ ปลูกหยังก็ขึ้นไคอยู่ดอก ปลูกหยังก็งามเลย ดินบ่ค่อยแข็งนะเว้ยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ งามบ่
งาม
งามแฮงบ่
ดุม ดุม
โดย อย่าไปเคียงเพิ่น เพิ่นขุด <laughs> โอ้ ปัดมือเลย เออ ผู้ไปล้างมือ ผู้น้ำก๊อก ผู้ไป มาส่องเบิ่งผักงามแล้วก็ไปบาดนี้ ระวังล้มเลิศเด้อ ว้าย แม่ตามหลังลูกเลย ให้พี่น้องพาเพิ่นนั่งมา เป็นได้ ฮะ
อยากไปน้ำโขง
อยากไปน้ำโขงเลย โอ้ เนาะ เป็นได้โล่งบ่ลูก
ฮะ
โล่งอยู่ประมาณ ถามมาโล่งอย่างนี้เดี๋ยวให้พี่น้องเอ้ย โห สิพาเพิ่นเลาะไปริมโขงก่อน ไปพี่น้องเอ้ย บ่ได้พาเพิ่นไปแต่โดดๆ แต่ละริมโขงก็ได้ จะเข้าไปยังหมากัดนะแม่ โอ้ หมานอนใช่แล้วพุ้นน่ะ มันจักไปคือกันบ่เนาะ เอาเข้าไป เอามาได้ไหม ออกมา นั่น นั่น มัวแต่อยากเข้าไป เห็นบ่ นี่ ข้าอยู่หมาบ่ค่อยดื้อ จับมั่วเด้อ ออกมาลูก กัดแข้งเลย
บ่ได้กัดได้
ฮะ บ่ได้กัด เออ ได้ไปเฮียนวันนี้ได้ยังมื้อนี้
ได้บักแปะ
ได้บักแปะ
ต้องได้บักแปะ ไอ้เปลวเราได้ที่
เอ้า เจ้าคือได้หลายแท้
เอาได้หลายแต่แล้วเขียนเก่ง
แม่ เพิ่นได้หลายครับ บัดนี้เปลวได้หน่อย
ฮะ
เอ้า แม่ถามว่าเฮียนได้ยัง เพิ่นว่าเพิ่นได้บักแปด
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปเปลวได้บักสี่
ไปแล้วสี่
ไปเปลว เพิ่นเขียนเก่งมันก็ได้บักแปด
เออ แม่นตัวจัก
โอ้ แม่นฮะ คุณครูกวดให้เฮาหลายตั้มแล้วก็เก็บโดย
บ่จะว่าจะได้หมากแปด
ไอ้ แม่นบ่ มาหน่อย
ตัวมาจัก
บ่แม่น
มาหน่อย
อันแรกคือกันก็รอกันย่างมาหาเลย
หยอกซื่อๆ อย่าล้ม อย่าล้ม อย่าให้เป็น
เฮ้ยเนาะ ไป เรียบร้อย
ยัง ยัง
ยังบ่
เฮ้ย
อย่าลูก มากัดได้ลูกมาพี่
อย่าให้เล่นมันแม่นดี
สิดื้ออะไรบ่พาไปริมโขงเลย นี่ว่าแม่บอกนะ บ่ได้พาไปได้ดื้อได้
มื่นยุดมื่นเนาะ
แม่นมื้ออื่นหยุด หยุดเทียนมื้ออื่น 3 มื้อ เอ้ยเนาะ ตะเวนจะตกดินได้พ่อแม่พี่น้องน่ะ ทางพ่อตาเพิ่นยังบ่เลิกอยู่เนาะ
เดินกลับบ้านแล้วต้องกลับบ้าน เฮ้ย
คือว่ากลับบ้าน
เอาแล้ว
อ๋อ แล้ว แล้วก็กลับบ้านเลย
มีหยังเลยเด้ ว่าดูแต่ดินเขาก็แม่น
อ๋อ
มาเก็บตกเก็บคานอีกทีนึง
มื้ออื่นก็ข้าบ่มีหยังอะไรก็เมือ อันนี้เพิ่นผิดพลาดบ่
เดี๋ยวนั้นมันจะเข้าก็อะไรจ้างเอารถมาลันเนาะ แต่มันสิยากเพิ่มค่าใช้จ่ายเฮานี่แหละ
มือเปื้อนสีตาเจ้าของ
ตาไม่เลย ไปล้างมือไป
ไปล้างแล้ว ผู้หันล้างแล้วก็จับไม้อีก ขี้ดินก็ได้
ไป
นี่ละแม่บอกนี่ละ
ได้มากหนึ่งต้ม
เอ้ย เก่าไว้งง แน่ โดนพอหายติเนาะ อ้าว ปึกมาวันนี้เห็นหลานสาวเฮ้ยพี่น้องผู้ ตามป้ามาจะทอดพี่
ว้าย นิ่งหน่อย นิ่งหน่อย นิ่งหน่อย
ตามป้ามาฮอดพี่เลย นี่ นี่นะ เฮ้ย มันมืด ต้องมามุมนี้
ดิ้งบิง
อ่ะ ลูกอุ้มปะ ลูกอุ้มปะ
บิง เบิ่งเอา เบิ่งเอาได้ไหม
อ่ะ ลูกอุ้มกันเนาะ อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อันนี้นี่
โอ้ย
อันนี้นี่นี่
อุ้ย ไป ไป เห็นละ ไป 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 พ่อกับแม่จะไป มาดู
มาเลย
จักหยอกอีกแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย หัว
เจ้า ไอ้ตื่นพัฒนาการของลูกเจ้าบ่ อ่ะ อยู่นุ่งมาลูก ลูกอุ้มไป
มา โอ้
บ่ไปแล้ว ติดเลย
อ่ะ มาลูกกันหน่อย ลูกอุ้มกันดู
ไปแล้วนี่ สบายดี
เออ ไปซะ ไปซะเด้อ ซะเด้อ ไปก่อนเด้อ
เออ สวัสดี โดย โดย ดินน้ำลานอยู่
พ่อของเล่น พ่อของเล่น
พ่อของเล่น พ่อของเล่นใหม่ลืมเลย โอ้ย เฮ้ย โดย
เดี๋ยว
ถ่ายคักป่ะ ถ่ายคักก่อนเดี๋ยว
ว่าจะไปโอบ
คั่วยังเอาแล้วนะ เดี๋ยวลูกมา ให้ป้ามาลูกมา ป้าเนาะ เพราะว่าเห็นยังมาอุ้ม เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เจ้าก็มาท่ຽວบ่ เฮ้
ທ່ຽວ.
ເຈົ້າກໍມາທ່ຽວบ่ลูก
ທ່ຽວ.
เอ้ย อยากมาນຳປ້າ. ຄົນມາທ່ຽວໄກນີ້ກໍໄດ້. โอ้ย ชัดเนาะแต่ละคน เฮ้ย ມື້ນີ້ເພິ່ນບໍ່ນອນເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ແຕ່ກາງຂີ່ມໍເຕີໄຊເມືອແມ່ນອນ. ອຸ້ຍ ເບິ່ງເອື້ອຍເປວ ເບິ່ງເອື້ອຍເປວ. ເຮີ້ຍ ເອີຍ ເພິ່ນນະ ເພິ່ນໃຫຍ່ແລ້ວ ຈັກມີໝູ່ແລ້ວ.
ຈັກແລ້ວ ຈັກຫຼິ້ນຈັກຫຍັງແລ້ວ.
ແມ່ນ ຕ້ອງມີໝູ່ມີຄູ່ແລ້ວ. ເອີຍ ຈັດເພິ່ນອຶດ.
ເອົາໄໝ ໄໝ.
ໃຊ່ ນ້ອຍຈັກກະຈີ້. ໂອ້ຍ ມັກ ເພິ່ນມັກມ່ວນ. ດຽວອາລົມດີຄັກ. ຄືຊິຖືກໃຈເພິ່ນເນາະ ມີເອື້ອຍຫຍອກເນາະ. ສຽງແມວນ້ອຍເນາະ.
ຍ່າເຫລອ?
ໂອ້ຍ ດີມັນຈະໄດ້ຜົມນ້ອງບໍ່ມີດອກ. ແມ່ລະເຈັບນະ. ເຮີ້ຍ
ສາວນ້ອຍ
ເອີຍ ໄດ້ ໂອ້ເນາະ.
ບໍ່ເຮັດລູກ
ບໍ່ໃສ່ນ້ອງກະຢ່າລູກ ຜົມນ້ອງບໍ່ມີ.
ນ້ອງຊິເຈັບ. ໃສ່ຜົມເຈົ້າ.
ເອົ້າ ນ້ຳເອົາໄປເດີ ກະຊິຫຍອກ
ຄົນພໍ່ໝູ່ອາລົມດີຄັກປະຈັງເນາະ ເນາະ.
ເອີ ຢ່າຕີນຂ້ອຍ.
ຕີນພໍ່ເນົ່າແລ້ວ ຮຽບຮ້ອຍ.
ໂອ້ ເລັບຫຼຸດເລີຍບາດນີ້.
ເປັນໄດ ໂຕນ້ອຍໆ ອຸ້ມດົນໆນີ້ກໍເມື່ອຍແຂນ.
ປວດແຂນແລ້ວບາດນີ້.
ເລີ່ມປວດແລ້ວ. ເຮີ້ຍ
ບາດນີ້ບໍ່
ມານຳປ້າບໍ່?
ປ້າບໍ່?
ໃຫ້ປ້າອຸ້ມບໍ່? ເອີ ໂອ້ ພໍ່ກັບແມ່ເຈົ້າກໍຢູ່ໃນ ຜູ້ເຮັດໄດ້ບາດນີ້ ລັກເອົາໄປເທົ່ານັ້ນແລ້ວ. ເອີ หาเดียวหาเดียว
เจ็บตีแน่วันนี้
เอาฮอนบูเลยดิ
อ่อนบูนะ
โอ้ยเนาะฮอนบู
อยู่ข้างหัวเฮือน ยายอุชา ชาบ้าบิน
ยังเหลือให้เราอยู่เนาะ ที่ว่าขายเบิดแต่หึงกันแหละ
ตะกี้กับเพิ่นเอาแล้วจะแบบว่า
ขึ้นรถนานาดี
เพิ่นก็ได้ขายต่อใช่บ่
แม่จะขึ้นรถหาลังดี
อ๋อ
แม่แม่
โดยลูก
อะไร
บ่ขึ้นก็ย่านตกเดี๋ยวตก
แม่
จะเห็นน้องเจ็บ
เดี๋ยวบีบแก้มน้องลูกหละ มักใจ
เว้ย
พอแล้วสิลูก เอามักแค่แท้ เฮ็ดมักให้เอ้ยเฮ็ดสั้น ทำไปแล้วอีกสักหน่อยพ่อแม่พี่น้องประมาณปีปลายๆนี่ก็มีแต่บ้านเลยสักหน่อยเลย มาตอนนี้อาจจะโลกอยู่ เพราะว่าตอนนี้ก็เห็นเพิ่นเริ่มย่อเสาย่อหยังกันแล้วแต่ละดินแต่ละแปลงกะ เอ้าฉันมีเกมเขาเลย
เนาะ
โอ้เพิ่นมีมูริดแล้ว เช็ดอะไรเช็ดแห้งให้น้องนะ พอแล้วแก้มยังแก้มคนยังเบ
แก้มยังเบอยู่
มักเล่นมักเล่น
ใช่เบลได้เบลอยู่ไปปีนรถได้
จะเป็นแดงค่ะ
จักเบ้าช่าง ก่อนยัง
แม่จะยังมาทางลุงทางป้าก็สิไป อยากล้านบาทเลย
ไปเนาะก็ได้ไปเอิ้นทั้งแม่เพิ่น
เลย เออ เดี๋ยวไปห้องแม่จ้าก่อนเด้อ ไปอยู่น้ำพอมาดูไป
เออไปบัดนี้ลุงสิออกไปก่อน
เพราะว่าแม่น เพราะว่าทางพอเพิ่นยังมีเวียกอีกหม่องหนึงให้พี่น้องเอ้ยยังบ่จบ ลบเลยเว้ย ดีใจเห็นหมู่สาวน้อย อารมณ์ได้ลูกเอ้ยร่มปากแตก บ่ร่มแล้วก็ท่านได้ร่มวะ ໄປ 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 ພໍ່ແມ່ພີ່น้องเอ้ยเนาะ ໄປ ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ ໄປກ່ອນເດີ ທາງພໍ່ຕູ້ໄປກ່ອນເດີ ໄປ ຄ່ຳແລ້ວກໍເລີກ <laughs> 6 ໂມງແລ້ວໄດ໋ນີ້. ເອີ
ແມ່ 6 ໂມງ
ອາບນ້ຳໄໝ?
ບາຍບາຍ.
ແມ່ 6 ໂມງແລ້ວ.
ໂອ້ 6 ໂມງແລ້ວລູກເອີຍ. ໄປ ໂອເຄ ຊັ້ນເນາະ ແມ່ພີ່น้องเนาะ ສຳລັບຄລິບນີ້ແມ່น้องเปลวกะสิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ເອີ ລົດນາດີບໍ່ລູກ? ໂອ້ ລົດນາດີຄືເອົາເຊືອກຟາງມາມັດເອົາຈັ່ງຊີ້ນີ້ເນາະ. ອໍ ເອົາຫຼຸດເພິ່ນແນ່ເນາະລູກ <laughs> ເພິ່ນຍັງຄອຍມັດຢູ່. ໄປ ໄປ ລົດນາດີຍັງໄປສ້ອມຢູ່ລູກ ໄປ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ສ້ອມ.
ໂດຍ ລົດນາດີຕຳງົວ.
ລົດນາດີຕຳງົວ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂອເຄ ຊັ້ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບວັນນີ້ແມ່น้องเปลวกะขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ ที่ให้กำลังใจแม่น้องเปลวมาตลอด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย. สำหรับคลิปนี้กะแม่น้องเปลวขอลาก่อนเด้อ บ๊ายบาย.